เอาละครับก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ FIFA Career Mode episode ที่ 12 กันแล้วนะฮะ กับผม Noobyfifa ครับและ episode นี้เนี่ยตลาดซื้อขายก็ยังเปิดอยู่นะฮะ ต้องดูว่าเราเนี่ยจะขายใครออกบ้าง แล้วก็จะได้ใครมาเพิ่มใหม่บ้างนะฮะ ก็เสียเวลากันมามากแล้วนะฮะ ไปเริ่ม episode นี้กันเลยครับ เริ่ม episode กันมานะฮะ ก็แมตช์ต่อไปเนี่ยต้องไปเจอกับเจ้า sevilla อีกแล้วฮะ ที่ผมได้บอกใน episode ที่แล้วฮะว่าเจอกัน 3 นัดติดเลยฮะ โอ้โหโคตรเซ็งเลยฮะของที่เราตั้งขายไว้เนี่ยก็ออกไปแล้วฮะมิเชลฮะขายออกในราคา 2 ล้านบาทนะฮะเอ้ยไม่ใช่ 2 ล้านบาทฮะ2 ล้านปอนด์นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังคุยเรื่องสัญญากันอยู่ฮะก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าเรื่องสัญญาเนี่ยจะผ่านไปได้ดีหรือเปล่าฮะถ้าผ่านไปได้ดีเนี่ยมิเชลก็จะย้ายออกจากทีมเราไปนะฮะแล้วเราก็จะได้ตังค์มา 2 ล้าน ว้าว แล้วนี่นะคือโฉมหน้านักเตะคนแรกฮะที่เราจะเซ็นเข้าทีมฮะชื่อว่าแกรี่แม็กคายสตีเวนนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังเซ็นไปไม่ได้เพราะว่าตังค์ไม่พอฮะเดี๋ยวต้องรอขายตัวออกก่อนละซื้อแน่ฮะตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งฮะตามมาติดๆแล้วกองหน้าทีมดันดียูไนเต็ดฮะเพื่อนร่วมทีมของสตีเวนแม็กคายนะชื่อว่านาเดียซิสตี้นะฮะคนนี้นี่ผมบอกเลยว่าเป็นนิวอิบราแน่ๆฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะโชว์ผลงานได้แบบแจ่มจรัสขนาดไหนนะฮะ แล้วนี่ฮะคือทีมชุดที่เราจะไปเจอกับ sevilla ฮะก็เปลี่ยนหลายตำแหน่งเลยเอาโอโกโดลงมาฮะแล้วก็ซานเชสลงมานะฮะ หวังว่าเกมนี้เนี่ยจะเก็บชัยชนะได้ฮะเพราะว่ากำลังล่าพื้นที่ไปแชมเปี้ยนลีกอยู่ฮะ แล้วมาเริ่มเกมกันนะระหว่าง UD อัลเมเรียเปิดบ้านต้อนรับ sevilla FC นะเกมนี้เนี่ยมีความหมายกับทีมเรามากเลยอะเพราะว่าจะทำให้เรากลับขึ้นไปอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกหรือว่าทำให้เราห่างไกลขึ้นไปอีกนะฮะ
Here's the cross.
โหแล้วครอสมา
He's found his teammate.
โห
Volleys at goal.
ได้บอลเล่ฮะโหอเล็กซ์วีดาล
On in a match where that
แล้วได้ฟรีคิกฮะไม่ต้องบอกเลยว่าใครจะยิงฮะแวซ่าขอรับหน้าที่ฮะ ลูกนี้ก็โหยิงไปติดกำแพง
It's easy here for the keeper.
แวซ่านะฮะไม่ได้ยิงมานานนะสงสัยไม่ค่อยคุ้นตีนเท่าไหร่ฮะบอลลูกนี้ มาแวซ่า แวซ่าหลบไป ไปต่อ โอโกโรโอโรถึงไหมถึงแล้วยิงแล้วโอ้โห 1-0 นะ โอโกโรยิงแน่นๆเข้าไปเลยโหยิงลอดดากโกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะต้องไปดู replay กันนะ ถ้ายิงลอดดากนี่บอกว่าใจเด็ดมากเลยฮะคนนี้ ดูว่าแวซ่าไหลมาสวยซองโก้แต่โอ้โหยิงลอดดากโกฮะ จิตใจทำด้วยอะไรนะมึงอะซองโก้ โอ้โหทำลายโกจริงๆนะลูกนี้ ซองโก้ มาโอโกโด โอโกโดเห็นเพื่อนละแทง
Shouting from the sidelines.
โอ้โหสวย ยิงเลย
Here's the shot.
โอ้โหนี่มึงเรียกยิงใช่ไหมเนี่ย โหแล้ว sevilla มาน่ากลัวมาก
Well, he's played it into the wide area there, played it well. He's going to cross it.
คอสเข้ามา โอ้ โห
So nearly level for Sevilla, a corner to come.
เกือบไป แล้วจริงๆนะลูกเนี้ย โห
Possibility of levelling the match.
แล้วซานเชสเจ็บฮะ คนเล่นตำแหน่งนี้เจ็บทุกคนเลยฮะ ไม่รู้เป็นอะไรฮะ เป็นอาถรรพ์หรือเปล่า โอ้โห เล่นแล้วเจ็บทุกคนจริงๆนั้นตั้งแต่ซิลวาละ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนแดงดาลงมา แล้วก็โอโกโร่เนี่ยทางไว้เล่นปีกฮะ แล้วก็พักกองกลางด้วย1คนนะ พักเอ็มเรชานะ ให้ไปนั่งเล่นก่อน เดี๋ยวเหนื่อยเกินไป
Bring you up to date with what's coming up. It's the Spanish Cup fixture. Almeria.
โหแล้วโห
Well, the corner almost opened them up there.
อาริบาส
It was a chance.
มงแบบโหจ่อๆเลยคานไป
Certainly was around half a yard in the box, and they've got to be aware of that in future.
โคตรโชคดีฮะ โหแล้ว ดูมันชิ่งกัน
Kevin Gameiro.
โห โห ดีนะมันมีคนมง
Opportunity to cross it now.
ต้อง อาสปาร์ตเอาบอลออกไปก่อนโหโคก
He's absolutely thrilled here.
โดนตีเสมอนาทีที่ 90 โอ้
No one would have thought it possible. True drama.
โห
And I wonder about the keeper, but there was good power on that header.
มันบ้าหรือเปล่า ฮะ ซองโก้ ล็อก ซองโก้
Play.
โอ้โห
We don't know what would happen in the closing minutes, and there aren't many of those left.
ไม่เข้าอีกเห รอ โห ซอง โก้ยิงเกมมากเลยอ่ะ
So had he scored here, the interception.
โอ้โห แล้วจบเกมไปฮะ เกมนี้ แบบเหมือนโดนปล้นชัยชนะเลยฮะ
Last blast on the whistle from the referee.
บุกมาอยู่ข้างเดียวฮะ sevilla โจมตีทีเดียว
There we are, that's the final score, and it's finished level.
เข้าประตู ไปเลยอ่ะ โอ้โห
They've got a point apiece.
Yeah, neither side really produced.
โอ้โห จบเกมฮะ 3 แต้มก็ไม่ได้ เสียที่4ให้ sevilla อีก แมตช์ต่อไปนี้ต้องล้างแค้นนะ sevilla เซ็งจริงๆ แล้วนี่นะฮะคือหน้าตาของทีมเราที่จะไปเจอกับ sevilla อีกรอบนึงนะฮะ เจอมา3รอบแล้วฮะ ลองให้เฮเมดเนี่ยลงไปแก้เคล็ดมั่งนะ เผื่อจะเอาอยู่ฮะ แล้วมาอยู่กันกับแมตช์ระหว่าง sevilla ฮะกับยูเรียเมเรียที่
Coverage of the Spanish Cup
บ้านของเรานะฮะ
16.
แล้ววันนี้ฝนก็ตกลงมาด้วยฮะ
Today it's Almeria
โปรยปลาย เป็นสายหยาดน้ำเลยนะฮะ
against Sevilla. The game Benoit Tremoulinas. Oh, in goes the cross.
โหแล้วเปิดลูกเปิดอย่างนี้ นัดที่ แล้วโดนไปแล้วฮะ
Opportunity here. Chance.
จำได้โค
And it's a goal here.
sevilla ขึ้นนำไปแล้วนะจากเดโรเฟล
For the goal.
ฮะ
The keeper's a little disgusted with his defenders because they just haven't come to his aid there after a good save.
โอ้โห มันเปิด หลอกนึกว่าจะมีตัวห ม่งมั่งเอาเสาสองเฉยเลย
Well, the score 1.
หืม อีกแล้ว อีกแล้วใช่ไหม
Pushed back into play by the goalkeeper.
อีกแล้ว โหโชคดี
He's in there with a header. Goodness me, it's hit the post.
โห ขอบคุณพระเจ้า
Got the ball.
เฮเมดฮะ พักบอลไว้ได้ ออกซ้ายมาบิฟูมา โยก บิฟูมา เข้ากลางมาบิฟูมา
This is the chance. Got to the...
โอ้โห ทวงคืนได้แบบทันควันนะฮะ โซโล่มาคนเดียวฮะ บิฟูมา ดีใจด้วยท่าชี้หลังเลยนะฮะ บอกว่าเพื่อนช่วยเกาให้หน่อยฮะ คัน บิฟูมาดูว่าโหยิงมา มาคนเดียวยิงคนเดียวฮะ
Show us something.
ไม่ต้องพึ่งใครเลยโห แจ๋วจริงๆตัวนี้ บอลอยู่ที่ซองโก้ฮะ เฮเมดคืนมาซองโก้ ซองโก้ โห บอลปลิ้น โห ปักก้าหลอกทีนึงหลังหักเลยกูด โอ้ โดนตีคืนไป 2-1 แล้วฮะดาเมียนโซเลส โอ้โหมันล็อกทีแล้วแบบ
And he couldn't have tipped that in the bottom left.
ผมหายทั้งแผงเลย
Opening. A nice move to get away from the defender.
โหแล้ว
Here's the chance.
โห
Oh, he put it into his own net.
ดอสซานโตส
Oh, what a
โอ้โห ทำประตู
Shocking moment for the player.
ทำเข้าประตูตัวเองอีกแล้ว
He's destroyed it.
โอ
Well, let's take another look at the goal.
้ มันอะไรของกูวันนี้ โอ้ ประตูตามก็ไม่ได้
Information in the aggregate score 3-1.
มันเสีย ประตูอีก 3-1 ห่วยเลย แมตช์อันนี้แม่งอะไรวะเนี่ย ตามอีก2ลูกแล้วฮะลูกเดียวก็ตามกันจนหัวหมุนละ
His teammate
ต้องมาตามเพิ่มอีก2ลูกอีกโอ้โหเหนื่อยเลยแบบนี้ เฮเมดโหวันทูกัน
Chance on the pass.
เฮเมด
Got to be.
โอ้โห
Can it play here?
ไม่ได้อีกแล้ว
Goal kick.
โอ้วันนี้แม่งอับเฉาอับโชคจริงๆว่ะ เควินกาเมโลโอ้ดูมันล็อก แล้วเลเยสโอ้โห
That was
ส่องไกลมาเสียวาร์ปเลย
opportunity. It's the opposition that stopped him, but there it is, the final whistle.
Come up short.
โอ้โหเกมจบไป 3-1 นะทีมเราต
So it's full time with the final score 3-1.
ก รอบฮะ โอ้โห
I leave you with the
โอ้โหจบไป2เกมอะไม่ได้ผลงานดีเลยฮะที่4ก็ไม่ได้ขึ้นบอลถ้วยก็ตกรอบอะโอ้ ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมนะย้ายช่องมาฟอร์มเก่ายังไม่ตามมาต้องไปขุดคุยฟอร์มเก่าๆกลับมาก่อนนะฮะแล้ว episode หน้าเนี่ยเราน่าจะได้ตัวใหม่แน่ๆแล้วฮะต้องมาดูกันว่านักเตะใหม่เราเนี่ยจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนฮะจะช่วยฉุดเราจากฟอร์มนรกนี้ได้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปติดตามดูว่าส่วน episode นี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะฮะผมขอตัวลาไปก่อน Noobyfifa สวัสดีนูบทุกท่านแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ